ศพทหารกล้าที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ถึงบ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องขณะที่มณฑลทหารบกที่ 22 จัดพิธีรับศพอย่างสมเกียรติ เมื่อเวลา 17:30 น.วานนี้ นายอุทัยทองเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีสรชัดสุทธิสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 พันเอกพิทักษ์พลชูศรี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ทหารกองเกียรติยศมณฑลทหารบกที่ 22 และญาติกว่า 30 คน ร่วมกันรอรับร่างอาสาสมัครทหารพราน มุจรินทร์ศรีแก้ว พลปืนเล็ก ร้อยทหารพราน 2209 เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ซึ่งเดินทางมาจากสนามบินบ่อทอง ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยเครื่องบินกองทัพบกคาซ่า 4295W เพื่อกลับภูมิลำเนาบ้านเกิด อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 เวลา 7:45 น.คนร้ายไม่ทราบจำนวนกดระเบิดน้ำหนัก 5 กิโลกรัม ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เดินลาดตระเวนเส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับครู บริเวณสามแยกคลองชลประทานหมู่ 3 บ้านละโพ ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ทำให้อาสาสมัครทหารพรานมุจรินทร์ศรีแก้วเสียชีวิต และมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก 5 นาย ล่าสุดต้นสังกัดได้ปูนบำเหน็จพิเศษ 7 ขั้น เงินสวัสดิการพึ่งได้ ขณะที่นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 202 หมู่ 9 ตำบลโพนงาม อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรอรับพวงมาลาพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมา คุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพ สร้างความปลาบปลื้มแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอันหาที่สุดมิได้